โบคะคุณแม่ท้องจะให้ลูกกินนมแม่ต่อได้ไหมคะแม่เดี๋ยวพบกันคลิปนี้สวัสดีค่ะแม่โบนะหากคุณแม่ที่ให้นมลูกอยู่และคุณแม่นะคะ รู้ตัวว่าตัวเองอะค่ะตั้งครรภ์แม่โบแนะนำให้คุณแม่นะคะ รีบฝากท้องให้ได้เร็วที่สุดเลยค่ะเพื่อให้คุณหมอนะคะ ตรวจประเมินว่าคุณแม่มีภาวะเสี่ยงต่อการที่จะแท้งหรือว่าคลอดก่อนกำหนดหรือไม่หากคุณหมอตรวจประเมินแล้วนะคะพบว่าคุณแม่ไม่มีภาวะเสี่ยงใดๆ คุณหมอก็จะอนุญาตนะคะ ให้คุณแม่ค่ะสามารถที่จะให้นมลูกต่อได้ขณะที่คุณแม่ตั้งครรภ์แต่ทีเนี้ยค่ะคุณแม่ท้องนะคะ แล้วก็ให้นมลูกด้วยคุณแม่จะต้องมาดูแลแล้วก็มาโฟกัสตัวเองนะคะ หลักๆ สาม จุดดังนี้ค่ะ นั่นก็คือข้อหนึ่งเลยนะคะ คุณแม่จะต้องรับประทานอาหารนะคะ ที่ให้สารอาหารแล้วก็พลังงานที่เพียงพอนะคะ โดยเฉพาะในส่วนของสารอาหารที่เป็นแคลเซียมแล้วก็ธาตุเหล็กนะคะ ดังนั้นคุณแม่จะต้องมาดูแลใส่ใจเรื่องโภชนาการให้เพิ่มมากขึ้นเนาะเพราะคุณแม่เองจำเป็นที่จะต้องกินอาหารนะคะ เพื่อลูกในท้องแล้วก็เพื่อสร้างปริมาณน้ำนมให้ลูกอีกคนด้วยนะคะ ดังนั้นข้อนี้สำคัญจำเป็นนะคะ ข้อที่สองนั่นก็คือว่าขณะที่คุณแม่นะคะ ตั้งครรภ์ช่วงไตรมาสแรกนะคะ ก็คือประมาณ สาม เดือนแรกนะคะ คุณแม่อาจจะมีความรู้สึกเจ็บตรงบริเวณหัวนมลานนมได้ หากคุณแม่ให้นมลูกอยู่นะคะ และคุณแม่มีอาการคือเจ็บนะคะ ตรงบริเวณหัวนมลานนมนะคะ อาจจะต้องมีการปรึกษาคุณหมอนะคะ คุณแม่หลาย ๆ คนนะคะ ด้วยสภาวะเจ็บไม่สุขสบายนะคะ ตรงบริเวณหัวนมลานนมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกดูดหรือปั๊มนะคะ ก็อาจจะทำให้แบบถอดใจนะคะ ล้มเลิกจากการให้นมลูกก็ได้ ดังนั้นนะคะ ก็เรานะคะบุคลากรทางการแพทย์ก็จะทำหน้าที่คือส่งกำลังใจแล้วก็ให้พลังใจคุณแม่ สมมุติว่าโอโอเคมันไม่ไหวแล้วจริง ๆ นะคะ คุณแม่อยากจะยุตินะคะ การให้นมลูกขณะที่ตั้งครรภ์ก็สามารถทำได้นะคะ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณแม่นะคะ แต่เพียงแค่จะบอกว่าในช่วงท้องไตรมาสแรกค่ะ อาจจะทำให้รู้สึกเจ็บนะคะ ตรงบริเวณหัวนมลานนมได้ แล้วก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้คุณแม่ค่ะเลิกให้ลูกได้กินนมแม่ไปนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราอาจจะมีการแบบคุยกับลูกนะคะ บอกว่าหลังจากที่เราคลอดน้องมาแล้วเราค่อยกลับมาดูดนมของคุณแม่ดังเดิมเนาะแบบนี้ก็สามารถทำได้ค่ะ ข้อที่สามนั่นก็คือว่าขณะที่คุณแม่ตั้งครรภ์นะคะฮอร์โมนของการตั้งครรภ์นะคะ ก็อาจจะสูงนะคะกว่าฮอร์โมนของการสร้างนมแม่ เมื่อคุณแม่นะคะ ตั้งครรภ์นะคะ เข้าสู่ไตรมาสที่สองที่สาม คุณแม่อาจจะเจอว่าปริมาณน้ำนมในเต้าของคุณแม่ลดน้อยลงนะคะ ลูกบางคนนะคะ เมื่อปริมาณในเต้าลดน้อยลงนะคะ เขาอาจจะแบบไม่ค่อยฟินไม่ค่อย happy ดังเดิมนะคะ อาจจะแบบว่าดูดนมไปหงุดหงิดไปนะคะ ในกรณีนี้ลูกบางคนก็อาจจะแบบอ่ะขอนะคะ ไม่กินนมแม่ต่อ แล้วก็อาจจะคุยกับลูกนะคะ บอกว่าอ่ะไม่เป็นไรนะคะ หลังจากที่คลอดลูกไปแล้วนะคะ เราถึงค่อยมากินนมแม่นะคะ พร้อมกันกับน้องแบบนี้ก็สามารถทำได้ค่ะ แต่หากคุณแม่นะคะ ตั้งครรภ์แล้วก็ให้นมลูกด้วยนะคะ มีอาการท้องแข็งทีบ่อยนะคะ หรือว่ามีเลือดออกทางช่องคลอด คุณแม่จะต้องหยุดให้นมนะคะ แล้วก็รีบหาหมอตรวจประเมินให้ได้เร็วที่สุดนะคะ